ไม่ไอ้เหี้ยมันยิงรอเลยไอ้เหี้ย
ตัวไหน
แต่ว่ามันโดนกลัวพี่หมีไงมันกลัวพี่หมีซ้อนกัน
อย่าขยับนะ
อ้าว
อะ อะไรอ่ะ
Mission success.
เชี่ยอะไรวะ
Headshot.
นี่ปะเม็ดเดียวไอ้สัตว์มา
โทษเพื่อน
Nope.
เหี้ย คาเฟ่
คืออาร์ คืออาร์
เชื่อมตัวหนึ่ง
อ๋อห้องแอล
Headshot. Chain headshot. Nope. Headshot.
หนักกว่าที่เมื่อกี้อีกเหรอ
Nope.
โอ้ยเหี้ยหัวสมุดสัตว์
Nope. Headshot.
ซ้ายตัวพี่มอส
ดีแล้ว
Double kill.
เจ็บมากไอโด
กลางตัว
Triple kill.
สี่ป่ะไอ้ที่
Headshot.
เออมึงยิงคนเดียวเหอะแม่งไม่ได้แล้ว
พี่มอสไอ้น้องนี่แล้วก็พี่โด
เออ
Nope.
เอาใหม่เอาใหม่
ได้
เออเอาใหม่
ได้
ไอ้กูแอบหลังไมกี้วะให้ไมกี้แทง
เด็กตัวแทงตัวแทง
แทงแทง
แอบแอบ
เอาแล้วว่ะเอาแล้วระเบิดหนึ่งลูกแล้วว่ะเย็ดโดเอาแล้วว่ะ เย็ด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 มาระเบิดว่ะ
ทางบีตัวนึงพี่มอสเดี๋ยวผมมืด
เออเอาแล้วเอาเย็ดเพ่เอาแล้วว่ะ
มืดบีตัวนึงพี่มืดบี
ไอ้สองตัวเว้ยสู้เว้ยสู้บังสู้เว้ย
Chain headshot.
หัวด้วยเอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกบังเอาอีก
ตัวนี้น่าจะเอ
เออที่นี่อยู่เอ
เอส ซี ป่ะ เอส
เออที่เนี่ยที่นี่ซี
Chain headshot.
แม่กูไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์บอกแล้วออม
Nope.
ตบเปล่า พี่ไว้
Double kill.
ไอ้กูบ้าไม่กูดีเลย
อะไร
ฟ้าเหมือนฟ้าสับมันจะได้ไม่มีดีเลย
Nope.
ปลาพี่พี่โดก็
เนี่ยแหละมันมีคนนะ คนนะไอ้คุย
ไปไปพกไป
อยากจะยิงเขาอีก
เออ
เอาโชว์ไปที่สิบเมื่อกี้เขาเล่นยังไง
เกิดไป
Nope.
Headshot.
อ้าว
อะไรวะ
อยู่ไหนอะ
Nope.
อะไรนะ
โดน
โอ้โหฉากนี้ติดไฮไลท์กูแน่
ตายตลอด
อะไรนะพูดเหรอวะ
โอ้โหติดไฮไลท์กูอีกแล้ว
Nope.
โอ้อยู่บนกล่องพี่
เจ็บตายอยู่ไหนอะ
หลุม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 
ตายตายคุยอะไรมาดิเหี้ย
พี่
วางเลยไปวางให้
วางดิ
มาดิแว่นอีกควายมาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บกล่องแดง
ตายไปดิออฟ
ตู้คอนเทนเนอร์
สุดท้ายที่วางเอเพื่อนวางเอแล้ว
ตู้คอนเทนเนอร์หน้าบ้าน
Bomb has been planted.
อยู่กับเพื่อนไปเติมหน่อย
ให้ห้องเล็กห้องเล็กพี่มอส
ไปบัง
ปล่อยมันเนี่ยปล่อยมันวิ่งมา
Chain headshot.
ไฮไลท์ไป
Win. Nope.
ตายแล้ว
อยู่ในบีตัวนี้
เจอสองตัว
Chain headshot. Bomb has been planted. Nope.
โดดโค้งอยู่โดดอยู่ตรงสะพานทางโดด
ตายตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ไหน
โอ้โหแม่ง
พี่พี่มอสเรา
Headshot. Nope.
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเรา
เบื่อหายเลย
ตอนแรก
ปืนมันลั่นไวเลยอะ
ตัวไกลถึงแล้วมอส
เจ็บมาก
Headshot.
ปาดติดที่ไหนอุ้ยวาร์ปด้วยเฮีย
Chain headshot. Chain headshot.
บอกอยู่บนไกลไม่เชื่อด้วยนะ
ไม่ได้สนใจเฮียยัดแป้
ไม่ได้เล่นเลยเฮียเพราะพี่อยู่คนเดียวมอสวันนี้ไม่อย่างลั่นไหนพี่ยิงยังไงก็เข้าแต่หัวไอ้เฮียพี่มอสตัว
อ่ากูว่าอะไรไอ้ที่นี่ยิงยิงเช็คมาก่อนแบบยิงต้องดันแน่อะไรเงี้ย
เออก็กูดันบ่อยแล้ว
ยิงกาดไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ยวิ่ง
Headshot.
ไม่ได้ดันควายดันตลอด
นั่งเดี๋ยวเจ็บตาย
ไม่ตายอีกอะไรวะ
เจอระเบิดสุดหน้าเขียวคอขาด
Chain headshot.
อะไรอ่ะกูยิงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
ไหนเฮ้ย
Nope.
เดินหน้าขึ้นไปเอา
Bomb has been planted. Double kill.
โอ้เลยน่า
Headshot. Nope.
แค่เอาแต่เงียบเอามา
เดี๋ยว
ดีซีรีส์ล่าสุดตัดเรื่อง
ให้กูคนเดียวให้กูถามคนเดียว
ไปได้
โอ๊ยเอ้าก็ไม่ใช่ปะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวเหี้ยไม่ต้องเล่น
Nope.
ไอ้น่าเหี้ย
Headshot.
ไอซี
นี่กูกูบอกเลยช็อตเนี้ยลงไฮไลท์แล้วหอยบอสอะ
Chain headshot.
นี่ไฮไลท์หัวไป
Nope.
บังยิงบัง
มันลงไปอยู่บันไดขั้นที่แปดไอ้มอสไปเลย
Triple kill.
ไม่ก็ครั้งแรกกูคิดว่ามันไปเอแล้วไอ้
Nope.
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาฉากที่เราเล่นมุกเมื่อกี้ไปดีกว่าไอ้มิกเอ้ยไอ้มิกมิกมิกน้องกูนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
ปากได้แล้ววะพี่
Nope.
เอ้ยมันมาตอนไหนวะทำไมกูไม่ได้ยินเสียง
What? What the fuck?
เฮ้ยไอโดเอ้ยไอไม้ปืนมึงโคตรเท่เลย
Nope.
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเพลงควยนั่นเนี่ยออมยกเปิดอ่ะ
Double kill. Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
อะไรวะกูยิงเหี้ยอะไรอ่ะ
Win.
อะไรอ่ะ
Nope.
กูเห็นแต่เหมือนเหมือนมดเดินอยู่อะ
เฮ้ยแป๊บ
บนหน้าจอกูอะ
มันจาง
เอซี่ล็อก
ภาพมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจน
ๆอยากอยากเป็นแว่นจังเลยจะได้อยู่ในสายตาเธอเฮ้ย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have.